อีกหนึ่งสถิตินะครับที่โลกต้องจารึกให้กับชื่อของชายคนนี้นะครับปีแอร์เอเมริกโอบาเมยองครับล่าสุดครับเจ้าตัวขึ้นเป็นตำนานครับของศึกยูโรป้าลีกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับหลังจากยิงประตูได้มากที่สุดในรายการนี้ตลอดกาลครับเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับ ย้อนกลับไปในเกมยูโรป้าลีกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับโอลิมปิกมาร์เซย์ครับเปิดบ้านต้อนรับการเยือนทีมอย่างชัคตาโดเนตครับแล้วก็เกมนี้ครับโอบาเมยองก็ลงเล่นเป็นตัวจริงครับซึ่งเกมนี้นะครับโอลิมปิกมาร์เซย์ก็ถล่มเอาชนะชัคตาโดเนตไป3-1 โดยโอบาเมยองนะครับเป็นคนเบิกประตูแรกให้กับทีมนะครับเป็นประตูไล่ตามตีเสมอชัคตาโดเนต 1-1 ก็ยิงได้ในนาทีที่ 23 นะครับและส่งผลให้เกมนี้นะครับก็เป็นโอลิมปิกมาร์เซย์นะครับเอาชนะชัคตาโดเนตไป3-1 แล้วก็พาทีมผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้สำเร็จด้วยแหละครับ ซึ่งแน่นอนนะครับหลังจากการยิงได้1ประตูในเกมนี้นะครับก็เพียงพอนะครับต่อการขึ้นไปเป็นดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลในศึกฟุตบอลยูโรป้าลีกครับตอนนี้นะครับโอบาเมยองนี่ยิงไปแล้วนะครับ31 ประตูซึ่งสถิติของเขานะครับยังไม่หมดแค่นี้แน่ๆนะครับเพราะว่าในรอบต่อไปยังมีให้เล่นอีก2เกมด้วยกันนะครับอย่างน้อยๆในรอบ16ทีมสุดท้ายและถ้าเกิดไปได้ไกลกว่ารอบ16ทีมสุดท้ายก็สถิติก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับโดยรองดาวซัลโวตลอดกาลของรายการนี้นะครับเป็นราดาเมลฟานเกานะครับยิงไป30ประตูครับอันดับ3ครับเป็นอาริตอาดูริตครับกองหน้าของบิลเบายิงไป26ประตูเทียบเท่ากับโรเมลูลูกากูนะครับนี่ก็เป็นทำเนียบนะครับดาวยิงสูงสุดตลอดกาลในศึกฟุตบอลยูโรปาลีกครับ นี่แหละครับทำไป31ประตูนะครับในการเล่นให้กับ4สโมสรด้วยกันนะครับเริ่มจากการเล่นกับดอร์ทมุนด์ก่อนครับการเล่นกับอาร์เซนอลการเล่นกับบาร์เซโลนาและสโมสรล่าสุดที่เขาลงเล่นนะครับนั่นก็คือโอลิมปิกมาร์เซย์นะครับเป็นสถิติที่ถือว่ายากครับที่ใครสักคนหนึ่งจะทำลายสถิตินี้ของทางโอบาเมยองได้แหละครับ ก็ต้องมารอดูนะครับว่าในฤดูกาลนี้โอลิมปิกมาร์เซย์ครับจะไปได้ไกลขนาดไหนแล้วทางโอบาเมยองนะครับจะยิงได้เพิ่มอีกสักกี่ประตูนะครับและเพื่อนๆเลยครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับกับกองหน้าอย่างปีแอร์เอเมริกโอบาเมยองครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมตั้งเป็นรายการโปรดกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ